เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ พิธิวัตต์เปิดชื่อนักเตะทีมชาติไทยที่ตามหามานาน เรียกว่ารอยคีนแห่งเมืองไทยก็แล้วกัน โดยงานนี้พิธิวัตต์สุจิตธรรมกุลนะฮะ กองกลางไดนาโมของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเปิดเผยทีมชาติไทยเจอนักเตะกองกลางตัวรับในแบบฉบับที่ตามหามานานแล้ว อย่างทางชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชมิดฟิลด์ห้องเครื่องจากทางเอสโตริลเปรย่าทีมในลีกสูงสุดของโปรตุเกส ที่กำลังสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทางทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนามโดยทางพิธิวัตต์สุจิตธรรมกุลระบุเลยว่ามิดฟิลด์ในแบบฉบับชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนั้นเป็นมิดฟิลด์ที่ทีมชาติไทยตามหามานานแล้วมีการเข้าบอลที่ดุดันมีความเด็ดขาดตัดเกมรุกก็ดีไล่บี้คู่แข่งชนิดไม่ยอมปล่อยเป็นนักเตะที่ไม่โดดเด่นแต่เป็นนักเตะที่ปิดทองหลังพระที่ทุกทีมอยากจะมีนักเตะแบบนี้ที่สำคัญพิธิวัตต์ยังรู้สึกทึ่งในความฟิตของชัยพิพัฒน์วิ่งไล่แดนบนไม่หมดจริงๆทำเอาแฟนบอลไทยต่างมองว่าเมื่อชัยพิพัฒน์ถูกจับยืนคู่กับทางวีรเทพป้อมพันธ์แล้วนึกว่ารอยคีนยืนคู่กับทางพอลสโคในทางกลับกันชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชก็ยกพิธิวัตต์สุจิตธรรมกุลคือไอดอลของตนในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรถือว่ารอยคีนแห่งเมืองไทยนะฮะเจ้าหนูเจ็ดชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชคนนี้ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สื่อทางการเวียดนามตีข่าวใหญ่ถึงมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยทึ่งเทียนตรวงสเตเดียม โดยบทความจากทางทองทินชงพึงสื่อทางการของรัฐบาลเวียดนามโดยสื่อเวียดนามระบุเลยว่าผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยขอขอบคุณผู้ติดตามชาวเวียดนามเกี่ยวกับประสบการณ์ซีเกมที่ได้รับจากการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งผู้นำของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำหรือที่รู้จักกันในนามมาดามแป้งเธอรู้สึกเซอร์ไพรส์มากกับบรรยากาศที่เหมือนเทศกาลฟุตบอลที่สนามกีฬาเทียนตรวงและเธอยังขอบคุณแฟนๆฟุตบอลชาวเวียดนามที่ให้การสนับสนุนเธอและก็ทีม โดยสื่อรายงานมาว่าหลังการแข่งขันที่ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมาเลเซียนั้นมาดามแป้งแสดงความประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่อผู้ชมชาวเวียดนามจำนวนมากเข้ามาชมเกมที่สนามเทียนตรวงโดยเศรษฐีชาวไทยรายนี้หรือว่าเรียกว่ามาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเธอเล่าว่าได้ยินเพลงไทยเยอะมากเวลาที่ทีมชาติไทยครองบอลและแฟนๆชาวเวียดนามยังเรียกชื่อตลอดเมื่อเธอเดินผ่านบนอัฒจันทร์อีกด้วย ฉันดีใจที่ได้เห็นแฟนบอลเวียดนามในสนามด้วยความรักความกระตือรือร้นฉันอยู่กับฟุตบอลมา สิบหก ปีแล้วและรู้สึกทึ่งในบรรยากาศในความคึกคักในครั้งนี้ ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้มันเป็นกันเองเป็นอย่างมากและขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากแฟนๆฟุตบอลชาวเวียดนาม นอกจากนี้คุณแป้งนวลพรรณล่ำซำยังแสดงทัศนคติที่น่าชื่นชมเมื่อเธอบอกว่าทีมไหนก็อยากจะชนะและแน่นอนว่าต้องมีทีมที่แพ้อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอก็คือความรักและมิตรภาพของแต่ละประเทศหลังการแข่งขันแต่ละนัด ขณะที่บรรยากาศลื่นเริงที่แฟนๆเมืองนำดิงสร้างขึ้นที่สนามกีฬาเทียนตรวงสร้างความประทับใจอย่างมากทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่สื่อมวลชนจนถึงแฟนๆฟุตบอลต่างชื่นชมและยกย่องสรรเสริญที่สำคัญยังขอบคุณผู้คนในเมืองนำดิงที่สร้างภาพอันสวยงามให้แก่กระทะไฟแห่งนี้เป็นฉายาของสนามเทียนตรวงนะฮะโดยสนามฟุตบอลเทียนตรวงเนี่ยจารึกประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยสถิติยอดผู้ชมถล่มทลายกว่า สามหมื่น คนซึ่งมากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ นี่สิครับผมเขาเรียกว่าตัวแทนของประเทศไทยและน้ำใจนักกีฬาจริงๆในสไตล์มาดามแป้งคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ งานเข้าทัพช้างศึกซะแล้วก่อนจะเจอซีเกมนัดที่สอง โดยโค้ชเซซ่ายอมรับว่ากังวลกัปตันช้างเจอการบาดเจ็บจากเกมเจอกับทางมาเลเซียส่งผลต่อทางทีมเป็นอย่างมากเลยนะ โดยความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยหลังประเดิมเกมแรกในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เมืองฮานัมประเทศเวียดนามด้วยการเอาชนะมาเลเซียไป หกต่อสอง ล่าสุดทางคาร์ลอสเซซ่ากุนซือสเปนิสของทีมชาติไทยกล่าวมาว่าวันนี้เราปล่อยนักกีฬาพักแบบไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อม และจะกลับมาซ้อมอีกครั้งในวันถัดไปเพื่อจะให้นักกีฬาได้ผ่อนคลายโดยผมค่อนข้างกังวลใจนะว่ากัปตันช้างกฤษดาวงแก้วจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนสภาพของเขาไม่ค่อยดีจากเกมที่เจอมาเลเซียเขายังเล่นได้ไม่เต็มที่ผมก็ต้องคุยกับทางเซโน่นักกายภาพว่าเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนว่าส่งผลต่อทีมมากเขาคอยกระตุ้นน้องๆช่วยประคองทีมนะ นอกจากนี้ทางเซซ่าเองยังกล่าวถึงผลการแข่งขันระหว่างอินโดนีเซียกับเวียดนามที่เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งมาว่าอินโดนั้นมีทักษะความสามารถที่ดีเหมือนเดิมการเสมอกันของสองทีมผมมองว่าเรานั้นไม่ได้เปรียบจากผลการแข่งขันในครั้งนี้หมายถึงสองทีมจะเสมอกันถ้าเราเจอเมียนมาแล้วเราไม่มีแต้มก็ไม่มีอะไรได้เปรียบดังนั้นเราก็จะโฟกัสแต่ละเกมเป็นนัดต่อนัดไปสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติเมียนมาที่ฮานัมยิมเนเซียมในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง ซี เอช เจ็ด เอช ดี ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้อ่าและผมเป็นว่างานนี้ไทยแลนด์โต๊ะเล็กนะฮะก็อย่าได้พลาดไปก็แล้วกันทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่อาจถึงขั้นตกรอบซีเกมพลาดเจอทีมชาติไทยก็เป็นได้ โดยการนี้สื่อเวียดนามดันทรินรายงานข่าวถึงสถานการณ์ฟุตบอลชายซีเกมในกรุ๊ป เอ เวียดนามอาจจะมีสิทธิ์ถึงขั้นตกรอบนะ โดยในการรายงานระบุเลยว่าสืบเนื่องมาจากทีมชาติเมียนมาที่เซอร์ไพรส์เอาชนะฟิลิปปินส์อย่างเฉียบขาดมา สามต่อสอง ในขณะที่อินโดนีเซียของชินตายังคืนฟอร์มแกร่งคว้าสามแต้มมาอย่างง่ายดายกลายเป็นว่าเมียนมานำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ ตามด้วยอันดับสองฟิลิปปินส์ส่วนเวียดนามอยู่อันดับสามโดยมีอินโดนีเซียจี้มาติดๆห่างเพียงแค่แต้มเดียวซึ่งเมียนมาก็ทำช็อกยิงฟิลิปปินส์ได้มากถึงสามประตูในขณะที่โค้ชปาร์คไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ตลอด เก้าสิบ นาทีที่เจอกับทางฟิลิปปินส์ ต่างจากทางเมียนมาที่ใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียวในการเปิดสกอร์ขึ้นนำฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ ซึ่งในแมตช์การแข่งขันที่สามหากเวียดนามไม่สามารถเอาชนะเมียนมาได้รวมถึงคู่ของอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์ที่จะลงแข่งขันในวันเดียวกันเกิดมีผลแพ้ชนะขึ้นมาจะทำให้เจ้าภาพเวียดนามสุ่มเสี่ยงจะตกรอบทันทีและนั่นหมายความว่าจะส่งผลให้เวียดนามทีมของผู้นำปาร์คฮังซอจะพลาดเจอกับทางทีมชาติไทยในรอบน็อกเอาท์ทางสื่อเวียดนามระบุชัดเจนสถานการณ์ในกลุ่ม เอ เป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากที่สำคัญสถิติของเวียดนามชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในการพบกับทางเมียนมาชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกซีเกมนั้นไม่ค่อยจะดีอีกด้วยซึ่งเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ปีจะตกรอบก่อนกำหนดจากรอบแบ่งกลุ่มจริงหรือไม่งานนี้ต้องไปรอลุ้นเอานะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาโน่นำช้างศึกซ้อมเตรียมจะซดกัมพูชาลั่นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัด โดยมาโน่โพกิ้งกุนซือช้างศึกชุดซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด เผยกัมพูชามีรูปแบบการเล่นที่ดีห้ามประมาทเด็ดขาดแต่เชื่อว่าตอนนี้นักเตะทุกคนก็พร้อมแล้วส่วนเกมอีกสองนัดในรอบแรกจะต้องเก็บชัยให้ได้ทั้งหมดในครั้งนี้เพื่อโอกาสในการเข้ารอบตัดเชือกต่อไป โดยความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยชุดซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมมาด้วยมาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนชุดซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแรกอยู่ในสาย บี ร่วมสายกับทางมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และก็ลาว โดยทีมไทยนะฮะลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น สอง นัดมีทั้งหมด สาม แต้ม จากทั้งหมด สอง นัด จากการแพ้มาเลเซีย หนึ่งต่อสอง และล่าสุดชนะสิงคโปร์ไป ห้าต่อศูนย์ โดยทีมชาติไทยเตรียมจะลงสนามในรอบแรกกรุ๊ป บี นัดที่ สาม พบกับทางทีมชาติกัมพูชาที่เทียนตรงสเตเดียม เมืองนำดินในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ซึ่งล่าสุดนั้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม ตรงกับพิธีการเปิดการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยหลังจากที่ปล่อยให้ลูกทีมได้พักหนึ่งวันเต็มๆ มาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย นำลูกทีมลงกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้ง ที่ศูนย์ฝึกนำดิน โดยได้นักเตะทั้งหมด ยี่สิบ คนรวมกับสำรองอีก สาม คน ลงมาซ้อมครบถ้วนสมบูรณ์แบบ โดยทางมาโน่ โพกิ้งกุนซือช้างศึกชุดซีเกมกล่าวมาว่า กัมพูชาเป็นทีมที่มีระบบการจัดการที่ดีมีแนวทางในการเล่นชัดเจน เป็นทีมที่เล่นเกมรุกและก็สร้างเกมขึ้นมาจากแดนด้านหลัง และก็มีความอันตรายเช่นกัน ฉะนั้นจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด แต่ไทยเองก็มีกำลังใจที่ดี หลังจากเอาชนะสิงคโปร์มาได้ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และก็พร้อมจะลงเล่นในเกมนี้เป็นที่เรียบร้อย จากผลการแข่งขันของกรุ๊ป บี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มาเลเซียเอาชนะลาวไปถึง สามต่อหนึ่ง ส่วนกัมพูชาแพ้สิงคโปร์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้เฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดี เพราะว่าไทยเอาชนะสิงคโปร์มาได้ ทำให้คะแนนในกลุ่มนี้ยังไม่ขาดกันมากนัก และทุกทีมมีโอกาสเข้ารอบกันได้หมด ฉะนั้นสิงคโปร์จะเจอกับทางมาเลเซียต้องใส่เต็มเช่นกัน เพื่อโอกาสเข้ารอบของตนเอง อาจจะเป็นการตัดแต้มที่ส่งผลดีกับทีมชาติไทยก็เป็นได้ ซึ่งมาโน่ได้กล่าวปิดท้ายมาว่าการเจอกับทางกัมพูชา เรานั้นจะเล่นแผนเดิมที่ทำกันมาในเกมรอบกับทางมาเลเซียและก็สิงคโปร์ ต้องเล่นให้ได้ในแบบแผนที่เราฝึกซ้อมกันมา ตอนนี้ไม่มองถึงประตูได้เสียแล้ว เพราะว่าตุนสกอร์นัดกับทางสิงคโปร์เอาไว้เยอะ ฉะนั้นในสองเกมที่เหลือ แต่มองแต่เรื่องเก็บชัยชนะเพื่อจะผ่านเข้ารอบตัดเชือกให้จงได้เท่านั้นก็เป็นพอแล้ว เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องไปให้กำลังใจและก็ไปเชียร์ทีมทีมชาติไทยตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยนะครับ สู้ๆนะฮะทุกๆคน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม